สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมีเมนูแปลกๆมาทำให้ดูกันค่ะก็คือเมนูข้าวผัดโค้กวัตถุดิบนะคะก็ใช้เหมือนข้าวผัดปกติเลยค่ะ
นั่น ค่ะ
แล้วหญิงก็จะมีโค้กนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็จะมีเนื้อหมูนะคะ
ค่ะ
หอมใหญ่ต้นหอมผักชีมะเขือเทศค่ะล้างทำความสะอาดเตรียมรอไว้เลยค่ะต้นหอมผักชีนะคะ
ค่ะ
หั่นเตรียมรอไว้เลยหอมใหญ่นะคะ
ค่ะ
วันนี้หญิงจะใช้วิธีการหั่นเต๋านะคะ หั่นเต๋าๆเล็กๆได้เลยค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ หญิงจะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาทำน้ำปลาพริกกันนะคะ หญิงก็จะใช้พริกจินดาแดงนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป มีเปลือกมะนาวด้วยเล็กน้อย
ค่ะ
ผงชูรส น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวค่ะเดี๋ยวเราไปหั่นหมูกันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
หญิงใช้หมูสันคอค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะกระเทียมค่ะ
ค่ะ
ตีๆนะคะ แล้วก็สับๆเตรียมรอไว้เลย เริ่มทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
หญิงใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยไข่นะคะ หญิงจะใส่ไข่ลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วใช้ทัพพีนะคะ
ก็
ค่อยๆตีเขาเล็กน้อยค่ะ ให้เขาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะตักขึ้นเอาไว้ก่อนค่ะต่อมานะคะ
ค่ะ
หญิงเอาไข่ออกแล้วนะคะ หญิงก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อหมูของเรานะคะ ใส่ลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมด้วยค่ะ และหญิงก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ผัดให้ส่งกลิ่นหอมค่ะแล้วก็นางเอกของเราวันนี้ลงไปค่ะ
ค่ะ
น้ำโค้กค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยใส่น้ำโค้กของเราไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ตามด้วยข้าวเลยค่ะ วันนี้หญิงไม่มีข้าวเย็นนะคะ หญิงก็เอาข้าวที่เพิ่งตักมาจากหม้อหุงข้าว และหญิงก็ชิมรสดูค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ หญิงชิมรสไปแล้วนะคะเขามีรสชาติหวานๆหอมๆค่ะ
ค่ะ
หญิงปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวลงซีอิ๊วดำหวาน
ไป
ซอสฝาเขียว ผงชูรส น้ำตาลมะพร้าว และน้ำปลาที่ขอบกระทะลงไปเพิ่มเติมค่ะชิมรสดูอีกหนึ่งรอบค่ะ
ค่ะ
รอบนี้อร่อยเลยค่ะหญิงก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ
ค่ะ
ตามด้วยไข่ที่ทอดไว้ และต้นหอมผักชีใส่ลงไปได้เลยค่ะจากนั้นนะคะ
ค่ะ
ผัดคลุกเคล้าเขานะคะ อีกเล็กน้อยค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดโค้กของหญิงในวันนี้ค่ะ หน้าตาและกลิ่นของเขาออกมาดูดีมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมตักเมนูนี้ของเราใส่จาน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนำไปเสิร์ฟกันนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก่อนที่จะเอาไปเสิร์ฟนะคะ หญิงก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีซอยนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นลงไปเพิ่มเติม ในส่วนของน้ำปลาพริกของหญิงนะคะ
ค่ะ
จะเพิ่มเติมด้วยกระเทียมดองลงไปอีกเล็กน้อยแนมเมนูข้าวผัดนะคะ
ค่ะ
ด้วยต้นหอมและก็มะนาวอีกเล็กน้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟก่อนอื่นเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็ตักให้แฟนก่อนเลยค่ะ ให้แฟนได้ชิมก่อนนะคะ จานแรกของแฟนค่ะ แนมด้วยต้นหอมนิดนึงนะคะ แล้วก็ถึงตาหญิงชิมแล้วค่ะหญิงจะบอกว่าหญิงทำเมนูนี้นะคะ
ค่ะ
ออกมาได้อร่อยมากเลยอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ
ค่ะ
จานที่2ของแฟนหญิงมาแล้วค่ะ กลิ่นโค้กนะคะจะไม่ออกเลยค่ะ ก็จะมีแต่รสชาติความอร่อยนะคะ ที่หลงเหลืออยู่ ก็อาจจะอร่อยตรงที่หญิงปรุงด้วยนะคะ
ค่ะ
หญิงก็ปรุงเหมือนข้าวผัดปกติเลย เพราะหญิงรู้สึกว่าการใส่โค้กเข้าไปนะคะ
ค่ะ
เขาจะทำให้มีรสชาติความกลมกล่อมขึ้นค่ะ มีความหวานขึ้นนะคะ มีเม็ดข้าวที่สวยแล้วก็หอมขึ้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
หญิงไม่ค่อยได้กลิ่นโค้กเลยค่ะอร่อยค่ะ
ค่ะ
อันนี้อร่อยลองไปทำตามกันดูได้นะคะ การันตีความอร่อยนะคะ ด้วยจานที่ 3 ของแฟนค่ะ หญิงลืมบอกไปค่ะ
ค่ะ
ไข่ที่หญิงทอดแล้วเอามาใส่ทีหลัง จะทำให้หน้าตาของข้าวผัดดูดีขึ้นนะคะ ไข่เขาจะเป็นแผ่นๆค่ะตบท้ายนะคะ
ค่ะ
ด้วยการกินไอติมอีกสักหนึ่งถ้วยค่ะสำหรับวันนี้หญิงขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ